To be PROfessional.
กลับเข้าสู่รายการ To be Professional นะครับกับช่วง Born to be Professional ครับ
ช่วง Born to be PROfessional.
สำหรับช่วง Born to be Professional ในวันนี้นะครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของคำถามนะครับที่คุณผู้ชมอยากรู้นะครับที่เราจะส่งต่อไปยังดรสมศักดิ์นะครับซึ่งคำถามในวันนี้นั้นจะมีอะไรบ้าง แล้วตรงกับคำถามที่มีอยู่ในใจของคุณผู้ชมหรือไม่นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปพบกับดรสมศักดิ์พร้อมๆกันเลยครับ
เห็นในอินเทอร์เน็ตมีแฟชั่นการย้อมสีคิ้ว อยากทราบว่ามีวิธีการเดียวกับการย้อมสีผมแล้วจะมีผลข้างเคียงหรืออันตรายอะไรไหมคะ
ครับตอนนี้เนี่ยสำหรับแฟชั่นตอนนี้มันโอ้โหล้ำหน้าไปมากเลยนะครับ มนุษย์เราเนี่ยมี creative thinking ตลอดเวลา แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องแต่งตัวกันตลอดเวลาเลยนะครับ บน ตัวเราเนี่ยนะฮะบนร่างกายของเราเนี่ยเส้นผมหรือเส้นขนทุกอย่างเนี่ยนะครับไม่ว่าแต่ก่อนเนี่ยจะเห็นมีการทำขนหน้าแข้งเป็นสีทองแว็กซ์อะไรต่างๆนานานะครับตอนนี้เนี่ยตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะครับสำหรับสาวๆนะครับก็คือการย้อมขนคิ้วนะครับซึ่งในโลกของไซเบอร์เองเนี่ยสาวๆเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะครับจะต้องทำสีผมแล้วก็สีคิ้วให้เข้ากันนะครับก็มีคำถามมีประเด็นคำถามมาว่าสีคิ้วเนี่ยนะครับไม่ใช่อำเภอสีคิ้วนะครับ สีของคิ้วเนี่ยนะครับ จะใช้ยาย้อมผมเนี่ยทำได้ไหม ก็ขอตอบเลยว่าแน่นอนครับมันเป็นเส้นขนเหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะใช้ยาย้อมผมได้ ในสมัยก่อนเองเนี่ยตัวผมเองนะฮะก็เคยมีประสบการณ์นี้มาเหมือนกัน มีลูกค้าซึ่งอายุเยอะนะครับอพออายุมากขึ้นเนี่ยจะเห็นว่าสีผมก็ สีขาวดอกเหลาขึ้นสีคิ้วก็จะขาวท่านท่านก็อยากหนุ่มนะครับ ก็มีการย้อมสีคิ้วให้ด้วยเมื่อย้อมผมเสร็จอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขาจะต้องสีคิ้วบางทีสีสีของคิ้วกับสีของผมเนี่ยบางทีอาจจะคนละแบบกันด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้ประเด็นก็เหมือนกันกับสีผมนะครับก็คือว่า ถ้าเป็นคนเอเชียนะครับเบสของสีเนี่ยจะเป็นสีดำสีมืดนะครับเมื่อเวลาย้อมเข้าไปเนี่ยพอสีดำเนี่ยใส่สีอะไรเข้าไปแน่นอนไม่เป็นไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับก็อาจจะต้องมีการฟอกนะครับมีการ bleaching นะครับมีการฟอกสีคิ้วสีของคิ้วนะครับแหมพูดสีคิ้วแล้วอยากกินหมูยอนะครับ ทีนี้พอฟอกสีของคิ้วเนี่ยก็จะต้องใช้ เขาเรียกน้ำยาฟอกสีผมอันตรายนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ตานะฮะใกล้ตามากต้องระวังมากๆเพราะว่ามีการจะต้องใช้การฟอกนะครับเพราะน้ำยาพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีมี power มีค่อนข้างแรงนะครับประเด็นหนึ่งก็คือจะต้องฟอกสีคิ้วเนี่ยนะสีของคิ้วเนี่ยให้อ่อนลงแล้วถึงจะใส่สีที่เราต้องการเข้าไปเป็นสีแฟชั่นนะครับอันนี้ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากทำถาวร นะครับก็ มี มัสคาร่าสีตอนนี้ในแฟชั่นเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ผมจะไม่ลงลึกเพราะว่ามันต้องเป็นหน้าที่ของ Make Up Artist เราจะเชิญ Make Up Artist ท่านหนึ่งเข้ามาให้ความรู้เรื่องนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวนี้นะฮะถ้าเกิดเราย้อมผมแล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องย้อมคิ้วด้วยเลยก็จะดีค่ะนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ย้อมคิ้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะใช้ผลิตภัณฑ์เดียวกับที่การย้อมผมได้เลยค่ะนะคะมันไม่เป็นอันตรายอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดบางบางคนเนี่ยย้อมสีผมเนี่ยเป็นสีอ่อนเนี่ยแล้วคิ้วดำจนเกินไปเนี่ยบางทีก็จะดูหล่อเราก็ควรจะย้อมสีคิ้วเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับสีผม โดยการใช้ตัวที่ย้อมผมเนี่ยผลิตภัณฑ์ของการของผลิตภัณฑ์ของการย้อมผมนั้นได้ได้เลยค่ะ มาแต้มที่คิ้วเราเนี่ยนะคะก็ทำให้คิ้วเราเนี่ยอ่อนลง แต่ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยกลัว ว่าเอ่ออาจจะไม่ทำไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยก็เราก็จะมีตัวมัสคาร่านะครับที่มาปัดมาย้อมคิ้วเนี่ยให้ดูอ่อนลงได้ แต่ว่าอันนี้ก็จะไม่ได้เป็นการถาวรนะคะพอเราล้างหน้าหรือว่าแต่งหน้าแต่งหน้าเสร็จแล้วเราล้างทิ้งเนี่ยคิ้วเราก็จะกลับมาดำเหมือนเดิม
ครับจากที่นิยมที่จะเปลี่ยนสีขนในร่างกายนะฮะก็มีเคยเห็นไหมฮะในเพจของสาวจีนนะครับที่ตอนนี้ ประกวดกันอวดกันอวดอะไรฮะอวดขนรักแร้นะครับซึ่งก็เห็นไหมฮะบอกแล้วว่ามนุษย์เนี่ย imagine สูงมากนะครับก็มีการ ย้อมผมขนรักแร้ด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อแล้วก็ใส่เสื้อแขนกุดโชว์ว่าขนรักแร้ฉันสวยงามก็อันนี้ก็เป็นตลกนะฮะเป็นก็เป็นสนุกสนานไปอย่าไปคิดมากนะครับเพราะว่า แฟชั่นก็บอกแล้วว่าก็คือแฟชั่นแต่เหนืออื่นใดนะครับสำหรับคนไทยเองเนี่ยนะครับเวลาจะทำแฟชั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะ เตือนนิดหนึ่งว่า เวลาทำแล้วเนี่ยต้องดูกาลเทศะของงานแต่ละงานที่ออกไปนะครับบางท่านเนี่ย บางทีมีงานที่ค่อนข้างจะ โก้หน่อยหรือ elegant หน่อยแต่ว่าไปทำตัวประหลาดประหลาดเนี่ย เดี๋ยวนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าเด็กสมัยนี้ต้องการเขาเรียกว่าอะไรนะฮะต้องการขโมยซีนหรืออยากดังนะครับก็มีเยอะเพื่อที่จะ ทำแต่งตัวประหลาดในงานนั้นเพื่อที่จะให้เป็นดาวเด่นแต่ผลกลับมานะครับต้องเรียนให้ทราบว่าเด่นแป๊บเดียวครับนะครับแป๊บเดียวจริงๆนะครับแล้วก็ดับครับครับข้อควรระวังสำหรับ วัยรุ่นหรือเยาวชนหรือลูกค้าทุกท่านเนี่ยครับที่ที่จะต้องมีการทำสีแบบเปลี่ยนสีสีของคิ้วถาวรนะครับโดยการต้องฟอกเนี่ยนะครับ แนะนำให้ทำที่ร้านดีกว่าทำกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยบางทีอันอันตรายมากเพราะว่ามันมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ตัวนี้นะฮะมันจะมีตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ และ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมี มีฤทธิ์แรงมากสามารถทำให้ตาบอดได้ต้องระวังนะครับแล้วก็เวลาทำเนี่ยต้องค่อนข้างจะต้องปิดตาแล้ว concentrate มากนิดหน่อยนะครับอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับบางท่านเนี่ยถึงขนาดย้อมขนตาก็มีนะครับอันนี้ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับก็เตือนเอาไว้เพราะว่า ต้องการให้สวยก่อนก่อนจะโทรมนะ <laughs> ก็ต้องต้องควรระวังกันไว้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคำถามที่วันนี้นะครับดรสมศักดิ์ได้เลือกมาตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมกันนะครับหวังว่าคงจะตรงใจกับคุณผู้ชมหลายๆคนกันนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยต่างๆหรืออยากรู้ความรู้เกี่ยวกับเส้นผมนะครับสามารถส่งมาหาเราได้นะครับทางแฟนเพจของรายการเพื่อที่เราจะได้ตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับเพราะเราอยากเห็นคุณและช่างผมไทยทุกคนก้าวไกลสู่ความเป็นมืออาชีพครับ
ครับสำหรับช่างผมทุกท่านนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเราก็จะเปิดเศรษฐกิจประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี แล้วนะครับแต่นี้ทางผมเองเนี่ยผมก็มี ของขวัญนะครับที่อยากจะมอบให้กับช่างทำผมไทยทุกท่านนะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งหมดนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับกลับมาพบกับรายการ To be Professional รายการที่จะสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพได้ใหม่ทุกวันพุธเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ